เออมันล้มเลยเขาจะล้ม
ครับซึ่งขณะนี้นะครับทีมงานได้ยกเตียงขึ้น นะให้ที่สูงเป็นระดับนะครับ ตั้งไปอยู่ ครับซึ่งขณะนี้นะทีมงานของท่านผู้นำนะครับ ท่านนายกของพวกเรานะครับกำลังที่จะนำกับทรายนะครับ เพื่อที่จะนะกกสเพื่อที่อัดรูนะท่อแห่งนี้นะครับ เพื่อ เพื่อที่จะป้องกันนะครับไม่ให้น้ำทะลักเข้าไปนะไม่รู้จะป้องกันได้ขนาดไหน แต่พวกเราสู้ไหมครับ
สู้
สู้ไหมครับ
สู้
ครับผม
เอ๊ะฟังนั่นมาอยู่ทั้งนี้เนี่ย มาแม่มาแม่มาฟังพี่วัดเนี่ย
มาช่วยกันครับมาช่วยกัน
อ่า
วันนี้เราจะมาช่วยกันนะครับ เดี๋ยวครับมาทางเดียวครับมาทางเดียวครับ ครับซึ่งขณะนี้ครับก็ขอสวัสดีท่านท่านนายกเทศมนตรีครับขณะนี้ผมอยู่กับท่านนายกทวีสิทธิ์ครับมนตรีชนนายกเทศมนตรีตำบลดงสิงห์ครับ วันนี้ท่านและทีมงานของท่านนะครับ ได้มานะดูแลพื้นที่นะโดยเฉพาะ ด้าน ข้าวนะครับ ด้านไร่นาข้าวที่พี่น้องประชาชนเสียหายครับ วันนี้ท่านนายกมีความรู้สึกไงครับ มีการเตรียมการยังไงครับ
ครับตอนนี้กำลังเตรียมการว่าจะเอาทรายมากองอัดท่อไว้ไม่ให้น้ำไปท่วมข้างบนครับ
ครับผม
อ่าเพราะว่าตรงนี้ถ้ามันท่วมมันก็จะเสียหายเยอะครับเพราะอย่างที่เห็นนะครับน้ำ
ครับผม
ปันไหนมากมีไส้นี่
น้ำมัน
ครับผม
เราก็ต้องเตรียมการ
ครับผมต้องขอบคุณทางทีมงานท่านนายกแล้วก็ทีมงานป้องกันด้วยครับเมื่อเช้าผมได้มีการประสานงานในนบคห้าสี่ร่วมกับมณฑลสองเจ็ดครับที่จะร่วมงาน เพื่อพี่น้องประชาชนของเราครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับนี้วันนี้กี่กระสอบแล้วป๋า
สามสิบครับ
สามสิบกระสอบแล้ววันนี้สู้ไหมครับ
สู้
อ๋อวันนี้สู้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องจิตอาสานะครับนะพี่น้องประชาชนบ้านเปื่อยตาลด้วยเนาะ วันนี้ทีมงานมากันเยอะมาเป็นแรงใจปรบมือนะครับปรบมือนะครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ครับซึ่งขณะนี้ครับนะ พนังกั้นน้ำหนองแมวบ้านเปื่อยตาลทั้งสองหมู่บ้านนะครับ ได้ขาดลงขณะนี้ผมอยู่กับนะคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วครับเป็นไงครับ ที่นา นะเสียหายประมาณกี่ไร่ครับ
ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยกว่าไร่ครับ
หนึ่งพันสามร้อยกว่าไร่นะครับขณะนี้นะมีทหารนะทั้งสองหน่วยงานแล้วก็บรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดนะครับมาร่วมด้วยกันพร้อมทั้งมูลนิธิเพชรเกษมด้วยครับเนี่ยอยู่กับพวกเราเพื่อที่จะมาดูแลเฝ้าระวังกับพี่น้อง อ่าบ้านเปือยตาลทั้งสองหมู่บ้านนะครับ นะดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
ครับก็อยากจะฝากนะครับ มูลนิธิครับเป็นไงครับนำกำลังพลเข้ามาเยอะไหมครับ
ครับก็สามสิบนายครับแล้วพร้อมเรือจำนวนสามลำ
ครับผม
นะครับเรือเครื่องยนต์ท้ายนะครับ
ครับ
พร้อมที่จะอพยพ
ครับผม
ผู้ป่วย
ครับ
ผู้สูงอายุ
ครับ
นะครับในเบื้องต้นก่อนนะครับ
ร่วมกับทหารหน่วยนบคห้าสี่กมณฑลสองเจ็ดด้วยนะครับ
ครับผม
เราจะทำงานร่วมกันแบบบูรณาการนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ